วู้ฮู้ในสุด
เอฟ
เฮ้ย สวัสดีร้านตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไว้จัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆเลย และยังเติม VALORANT ในราคาถูกมาก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด มีแค่ที่นี่เท่านั้น เติมไวจัด .com มาเลย เก็บไว้ก่อน
ได้ครับ
smoke มีลูกเดียวนะ ให้เลือกนะ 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 หรือให้กู smoke ตรงมึงหรือว่าตรงน้องดี น้องกำลังดูกล้องอยู่
เพราะควันต่ออีก
พี่ fake smoke A ปุ๊บ มันแน่ใจแล้ว มันแน่ใจ
ชัวร์เลย
อุ้ย
เฮ้ยเกโกเห็นพี่ยูจีมีเกโกตรงนี้เทรด
ตัวสด
ความแตกแล้วเพื่อนมีคนเก็บเม็ดระวัง กูเราเข้าไปแพนเอฟกูดูหลังซ้าย
ไปก็กลาง
ด้วยไปด้วย
น้องโลพี่
สองตัวเลยครับ
สองตัวที่เดียวกันวางปิดวางปิด เอฟน้องโลมากเลยนะ
ผมว่ามันขึ้น
เอโบเอโบ
ยูจินยิงกวนตีนมาเลยยูจิน
ยิงเท้า
แปะแปะ
Someone is B.
Last player standing.
มูเมนต์เหรอ
โมเมนต์
ฉีกเป้าพี่ฉีกเป้า
ไปยิงแถบทิ้งก่อน
ใช่ครับ
มันยังซื้อแท็บอีกเหรอ
น่าจะนะเดามีกี่คนไหม
อีกเลยมาชิตะอีกระเคมัสเฮ้ยตรงสะพานลอยตรงสะพานลอยหลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายไปซิเยอะ
แปลนแปลน
หลังเข้าตัวนึงเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
แท็บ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 อยู่ตรงนี้
ดูให้ดูให้ดูตายตาย
No
ที
One enemy remaining.
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดบีให้หนึ่งตัว
กาลู
เพราะควันหน้าเอไป
ยิงกล้องเนี่ย
เจ็ดกเลน่าอยู่บีเจ็ดกเลน่าอยู่บีนะ
เช็คโกอยู่กลาง โอ้ กลางสองตัวครับอีกครบเลย
มาแล้วมาแล้ว
แกโก้130
หนึ่ง
แกโก้นัดเดียวตาย เจ็บเจ็บเจ็บ
โตแล้วครับเจ๊
แกโก้นัดเดียวตายนะ
เฮ้ย ใครเดินผ่าน
Spike down B.
เจ็ดโล heaven heaven heaven
heaven ครับ heaven
Last player standing.
heaven หนึ่ง elbow หนึ่ง
One enemy remaining.
elbow elbow นี่เอฟ
พี่พี่
ล่าสุดตรงนี้นะขวามือ
I got the spike.
30 seconds left.
กูว่ามันเดินเข้าไปแล้ว
ไม่โดนด้วยเหรอวะ
ไอ้เชี่ยกูคิดแล้วว่ามันต้องเดินเข้าไปไป
จะถามมิ่ง
โดดเข้าไปนี้สแกนหลัง site หน่อย
เจอตัวนึงเจ heaven
heaven heaven
หลังซ้ายตัวนึงเป็นไอ้นั่นน่ะ
เคลียร์
วาง
เติม smoke heaven แฮะ
ปิดมุม heaven เดี๋ยวน้องเปิดกล้องดู มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เอ tower ตัวหนึ่ง
มีแฟนมีแฟนแค่นี้ฮะ
My ult's ready.
One enemy remaining.
heaven heaven
tower tower tower
Reloading.
เซฟแล้วครับ
Flawless.
เอ้า
สบู่ที่มันหอมๆปะปกติใช้สบู่อะไรอยู่
โอ้โห นกแก้วไงหอมหอมแบบว่า
ไอ้เหี้ย
ได้ feel
หอมแบบทหารเกณฑ์อันนั้นน่ะ น้องแพทชอบนะชอบใช้ประเด็น ผัดคุณนึกว่ากูไปเรียนรอดอสบู่นกแก้ว
โอเคเฮียไม่แข็งลอย
หลังซ้าย
ทำหมดครับทำหมด
ไอ้รอบหน้าช็อกดาบตัวนี้นะไอ้ น่าจะ
ได้
ปิดมุมนะพี่นะปิดมุม
เอาแบบ
Reloading.
เลเกอร์ CT
CT ตัวนึงครับ
มัน CT
One enemy remaining.
โอเค tower
ทำ เน็ตอะ
มี Cypher ข้างหลังซ้ายพี่
Cypher โดนสแกนอยู่นะ ไม่ตาย ไม่ได้ตอบ
One enemy remaining.
ไอ้มันตื่นมันตื่นมันตื่น
A. Last player standing.
ทำไมไม่เอา
ยิงไป90เนี่ยกูยิงไปตัวละ90
ผมกำลัง
ปอมแอบตำแหน่งอะไร
143พี่เจ็ด
ยิงกันอยู่
เอ้ป้ากู
ทะลุตรงไหน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เอตรงนี้
เอฟเอ tower
มันเป็นไปได้ยัง
กูดูหลัง
มันยิงเราสี่นัดเท่ากันนะแต่
ลอง tower ต่อ เฮ้ยออกมาแล้วทีสัตว์เอ้ยแฟด
เจ็ดโลพี่
One enemy remaining.
สวย tower เหรอ
น่าจะ
tower
tower
สวยครับ
ไอเอฟกู report
ไอ้ก้ามันโดนสแกนไม่เห็นเหรอ
ไม่กูนึกว่าแบบมึงไม่เห็นไง
Smoke's down. Stim beacon down.
พี่กามันติอยู่นะ ผมมีแมงไหนบอกด้วยนะ
สวยครับ
ไม่ผมมี
ไอ้เกโก้เอง
สไลด์
ไอ้เหี้ยโดนน้องสไลด์ใส่ไอ้เหี้ยถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่ใบเหลืองเลยบอกเลย
มิ
เหี้ยสไลด์กูเห็น
สไลด์แบบค้างตัวเลยเหี้ย
Launching smoke.
พี่กามันติอยู่นะ
เฮ้ยไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สองสามคน
Reloading.
Ooh, my ult's ready.
Right here. Right here. Reloading.
ได้บียัง
เหมือนจะได้แล้ว
See ya.
มาเลยมาเลยมาเลย
Right here.
One enemy remaining.
เรา ไอเลนได้อยู่นี่
เลน่าเอน่าเอกำลังวิ่งอย่างสุดความสามารถ
อ่า
ครับ
อันหนึ่ง
เดินเข้าเป้า
ผมมีเลย
Go, go, go.
Smoke's down.
I know. We're good. Blocking sight.
หลังซ้ายหลังซ้ายไอ้ม่วงไอ้ม่วง
อุ้ยเชี่ยกูแดดชนเขาไอ้สัตว์นี่กูแดดเข้าไปในใจเขาไอ้สัตว์เมื่อกี้
My turn.
On the money. Open up the sky.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยขาน้อง
พี่เห็นในแมปไอ้สัตว์ไม่โดน
Here.
Revealing area.
Here we go. Shortcut.
ข้างล่างข้างล่างเจ็บไปกว่าแล้ว
Shocking. Blocking sight.
Spike planted. Take flight.
Power สอง
เซเฟอร์ลงมาเซเฟอร์ทิ้ง
No กูโดนบาบาตอส
เซเฟอร์ทิ้ง
ข้างล่างมาแล้ว
Last player standing.
เชี่ยมึงเป็นให้ยิงกองยิงคน
กองแตกด้วยโทษที
Reloading. Scanning ahead.
ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้
Smoke's down.
Reloading.
Sit
สวยครับ
One down.
ไอ้นี่อยู่บีไอ้
Stim beacon here.
No charges left. Go, go, go. I'm out of here.
One enemy remaining.
There you are, you little shit.
โอ้โหว่าสักหนึ่งแม็กไหม มันควรจะเป็น 93 ถ้ากูไม่อันตีใส่น้องเขาแบบ
อะไรชิว น้องบอกกูเจ็บได้ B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 
ในหน้าเอตัวหนึ่งพี่
Spike down B.
โอ้สวยครับ
เราไปดาวด้วย
Three.
นะครับ เก็บ
เดี๋ยวหน้าเอครับ
พี่
ได้ไหม
เอา
ลื่น
โอเค
One enemy remaining.
สวยครับ
เฮ้ยไอ้มูอยู่ไหน
มีพี่มีขวาไอ้ซ้าย
กลางเรน่าครับพี่เอฟ
Be faster. Three.
Spike down mid. One enemy remaining.
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหในสุด
เอฟ
เฮ้ย
เงียบครับ
วายวายไปด้วย
เข้าไปเข้าไป
Spike planted.
เอาไปจัด
Give me those. No charges left.
หนึ่งสอง
Deploying drone.
สองแล้วพี่
คม วัน
มาแล้วเว้ยพี่เซฟนะ
Last player standing.
เจอกัน
อย่าเล่น
เอ๊ะเปรตจริง
เอ
ใครดูกลาง
กลางกลาง
ดูกลางไหม
มีคนโยกครับ มาบีครับ
ทิพหายแล้วละกัน
Smoke's down.
ครบ6
ส่วนกูนัดเดียวนะโอ้ยคม โถม
I know exactly where you are.
Last player standing.
มาแล้ว
มันมาแล้ว ตื่นแล้ว
มาแล้วครับซันมูนซูนมัน
เขาจากบอสแบกเข้ามาแล้ว
นะเขาทิกกิ้ง
ทำไมเอิร์ธไม่ตัดสักสองตัวมันเช็คเหรอ
เดี๋ยวพี่ ผมไปอยู่มุมที่แบบมันหนีไปเลย พี่ภาพ
หืม ไอ้เหี้ยเด็ก กลางตัว ให้น้องกล้องกลางก็ได้นี่หว่ากูจะดูกลางทำไมวะ
เอ
Oh yeah! Monster on the loose! หนีเร็ว หนีเร็วรอเพื่อนก่อน
เลน่าอยู่ไหนวะ
ช็อกดัน
เลน่ามันอยู่ไหนวะ
Spike planted.
เลน่าอยู่ไหน
ไอ้นี่อยู่สองคนเลยเลน่าอยู่ด้วยปะเลน่าอยู่ด้วย สามคนในซ้าย
Last player standing.
Here's more.
Gotta go.
อย่าลือ มันจะเท่วันนี้ต้องไป headshot
มันเจอแถบโน้นแล้วมันไม่เข้าเลยพี่
ก็คือเขา
ฝากดูกลางอะดิ มีใครดูกลางแบบเซียนๆปะในแก๊งเราใครดูเซียนสุดห้าคนเนี่ย
ผมเคย ผม
พี่เต้
กล้องกลางเลยได้ไม่ต้องเช็คกลาง แล้วเราก็เล่นสอง site พอสบาย
เมื่อกี้เจอพีกล่างนะเดี๋ยวพี่สโมกซ้ายบน
ได้หรอ
อย่างบีมี เป็นอะไรกับเก็กโกะวะมันยิงไม่โดนอ่ะ
แพ้แล้วครับ
สักอะไรมาเนี่ย
Spike planted.
เจ้ากูยิงเก็กโกะไม่โดนเลย แต่กูว่าหลังเนี่ยเยอะ
กูร้อนผมร้อน
เฮ้ยแต่ไอ้กูว่าเก็บไว้
Out of charges.
Last player standing.
ปากกระโป พาสลม
น่าจะจบเอลง
ในหน้าลบ120ดูแล้วไอ้หมวกลบ140หมวกโล
มาจากข้างหลังหมดเลยเหรอ
เข้าหน้าเมน
เข้าเอ หมวกนั้นเดียวตาย
10 seconds left.
อันนี้โลอันนี้โล นั้นเดียวตาย
ย้ายมันวางย้ายมันวาง
Spike planted.
สวย
One enemy remaining.
ผมตายผมตายผมตาย
เอ็ด
ชี
กระโดดอีกกระโดดลงไปเลย
Spike dead. You're welcome.
คิดว่าน้องจะหลับ
บีบีบีเยอะ
Spike down B.
เจ็บเจ็บ
สวยครับ
7-30นะไอ้7-70เจ็บในซ้าย
กลางอยู่ครบเอ๊ะครบ
ใจเย็นโอเคกลางมีกลาง
Spike planted.
ผมรอบ
กลางอยู่โคก7โลเอฟมี70หาประกัน
Stay down.
ไอ้หมวกอยู่ที่เดียว
Enemy remaining.
ผิว
ยิงหนูอีกทำไมวะ
บีบีครับ
Spike down B.
เกโก้บอกกูอีกแล้วไอ้สัตว์
Get out of my way.
แอนดิ้ง
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ยรอบนี้ชนะว่ะ วู้รอบนี้ชนะ
สวยครับ ยังไม่ถึง10ตัวเลยยังไงดี ตาย
Spike dead. You're welcome.
Defenders win.